สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาชมโรงแรม e-sport อันดับหนึ่งของสิงคโปร์กันนะครับผมมีชื่อว่า Arena Esport Hotel นะนี่ครับ Arena Esport Hotel ซึ่งด้านนี้ก็จะเขียนไว้ว่าเป็นสิงคโปร์ First Esport Hotel นะครับผมเนี่ยครับมีสปอนเป็น MSI แล้วก็อ่านว่าอะไรวะ CLIQUE Arena Click ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ แล้วก็มี NVIDIA ครับ GeForce Certified โดยโรงแรมก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของสถานี MRT สถานี Bugis Station แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น Raffles Hospital นะครับ เป็นโรงพยาบาลชื่อ Raffles ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับผม เนี่ย มีที่ให้ข้ามถนนด้วย ซึ่งก็มีเส้นแล้วก็ไฟแดงให้แสดงให้เห็นชัดนะครับ ส่วนด้านข้างโรงแรมนะก็จะเป็นร้านเบอร์เกอร์กับไก่ทอดนะครับ ชื่อร้านจอลลี่บีเมื่อกี้ลองกินเบอร์เกอร์ไปชิ้นหนึ่งแล้วก็อร่อยอยู่นะครับ เป็นเบอร์เกอร์ไก่ชีส เรามาชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับล็อบบี้จะอยู่ชั้น 2 แล้วก็ในส่วนเล้าแล้วก็ลันดาจะอยู่ชั้น 3นี่คือในส่วนของห้องเช็คอินนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนโต๊ะคอมสำหรับซ้อมอีสปอร์ตนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นโต๊ะคอมแบบหันหลังชนกัน แบบคนมานั่งซ้อมอะไรกันได้ตรงนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ gaming gear อย่างหูฟังของ MSI ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นพวกโต๊ะกินข้าว มีไมโครเวฟ มีที่คล้ายๆกดน้ำอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีที่ใส่ช้อนส้อม แล้วก็มีอ่างล้างมือ แล้วก็มีฟองน้ำ แล้วก็มีคล้ายๆซันไลต์ครับ ส่วนด้านบนก็เป็นแก้วแล้วก็จาน มีตู้เย็นด้วยครับ เนี่ย อ๋อไม่ใช่ตู้เย็นครับ มันเป็น ตู้สำหรับกดกาแฟ โดย ราคา ต่อแก้วก็คือ2สิงคโปร์ดอลลาร์นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น ในส่วนของ ที่ซ้อมแข่ง e-sport เหมือนกัน แต่โซนนี้ก็มีแต่เก้าอี้นะ จอไม่รู้ไปไหนหมดละ ส่วนโซนตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับ นั่งพักนะฮะ บอกเลยว่าโซฟาตรงเนี้ย นั่งสบายมาก นั่งทีเหมือนกับดูดลงไปครับ เราไปดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ อันนี้ห้องน้ำชายนะ ว้าว สวยสะอาดครับ มี คือแบบมัน วิ้งอ่ะ มันวิ้งอ่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบบอกไม่ถูกแต่ว่าเข้ามาแล้วรู้สึกแบบประทับใจอะครับ อันนี้โถเยี่ยวถัดมา อันนี้เป็นในส่วนของ ส้วมและอ่างล้างหน้านะ มีที่สำหรับจับสำหรับ คน ที่แบบเป็นคนแก่อะไรด้วยนะฮะ ทำให้เห็นว่าเขามีความใส่ใจกับคน นี่ครับ ก็ ในส่วนห้องน้ำก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ทางเดินไปห้องนะฮะ ก็มีหลายห้องแบบนี้เลยครับ ถัดไปเราจะมาดูห้องพักของนักกีฬา e-sport กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ นี่มีโต๊ะ มีทิชชู่ มีโซฟา มีปลั๊กไฟครับ อันนี้ก็เป็น หัวปลั๊กไฟแบบของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อปลั๊กไฟมาจากเมืองไทย โดยมันจะมีขายที่เซเว่นที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เนี่ยมันจะเป็นหัวปลั๊ก เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเป็นเต้าเสียบที่เอาไว้เสียบกับปลั๊กในประเทศไทยได้ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นรูเสียบสายแลนนะครับผม โอ้ เสียบสายแลนต่อกับคอมแบบเอาคอมโน้ตบุ๊กมาตั้งโต๊ะได้ด้วยนะครับนี่มีนี่ ที่สำหรับวางคอม แบบ คนเอาโน้ตบุ๊ก gaming มาตั้งเล่นได้สบายๆเลยนะนี่มีเก้าอี้ด้วย เก้าอี้ gaming ไอตัวนี้ก็ค่อนข้างนั่งสบายอยู่นะ เนี่ยมี หมอนรองคอรองหลังอะไรเรียบร้อย ไอ้ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของไม้แขวนเสื้อแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็น ที่เกี่ยวกับ การเรียกแม่บ้านแล้วก็รีโมทแอร์แล้วก็ช่องเสียบคีย์การ์ด แล้วก็ กุญแจนะ ถัดมาก็ตรงนี้ก็เป็นถังขี้ยะ และก็ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับ ซึ่งกระจกเนี่ย พอเรากด ตรงเนี้ย ไฟมันก็จะติดโดยอัตโนมัติ และกดปิดได้ ถัดมาเดี๋ยวเราขึ้น บันไดไปดูบนเตียงกันดีกว่าครับเนี่ย เป็นบันไดแบบเรา ก้าวขึ้นไปครับ ต้องก้าวระวังระวังนิด เพราะว่าเดี๋ยวพลัดได้ เนี่ยข้างบนก็เป็นเตียง อันนี้แมสเราไม่เกี่ยว มีเตียงมีแอร์นะ อันนี้มีหมอน2คนซึ่งก็สามารถมานอนกันได้2คนในห้องเดียวนะแต่ว่าผมมานอนอยู่คนเดียว เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นรูปลั๊กไฟ ที่ สำหรับปลั๊กเมืองไทยก็เสียบได้แล้วก็ มีรูสำหรับชาร์จ USB ด้วยนะครับ ถัดมาเป็นสวิตช์ไฟ อุ้ย อันนี้เป็นสวิตช์ไฟห้อง ส่วน อันนี้ ไม่รู้สวิตช์ไฟอะไรตรงไหนนะเนี่ย เพราะว่ากดแล้วไม่มีปฏิกิริยาขึ้น ในส่วนของห้องก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราไปดูในส่วนถัดไปกันดีกว่าครับ เมื่อถึงเวลากลางคืนนะครับเราก็สามารถมาเปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย แล้ว นี่ครับผม หลอดไฟด้านบนนี้มันก็จะติดแล้วก็สว่างสวยงามเลยนะครับนี่แบบนี้ ช่างเป็น แสงที่แบบค่อนข้าง ดูแล้วแบบ ดูมีออร่าวันนั้นเนี่ยแล้วก็ ยังไม่หมดนะ ข้างใต้นี่ มัน ก็มีสาย USB นะ แกะไม่ออก ต้องค่อยๆแกะ โอ้โหมัดอย่างแน่นนะฮะ โอ้ยแน่นจริงเว้ย ออกแล้วครับ เนี่ยมันจะเป็นสาย USB แบบเนี้ย แต่ว่าก็ต้องใช้วิธี เอามุดขึ้นมา นี่ครับผม มุดขึ้นมาแบบนี้ นี่ แล้วก็จากนั้นก็เอามาเสียบ รูข้างๆนี้ จากนั้นก็ มีอะไรเกิดขึ้นไหมเอ่ย ไม่มี เอ๊ะมันเห็นครับ มันเห็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับ เนี่ย ก็คือโต๊ะมีแสงไฟนะฮะ โอ้แล้วประกอบกับไฟ RGB ใต้ โน้ตบุ๊กเกมมิ่งของเรานะ ก็จะทำให้ ดูสวยงามไปอีกแบบครับผม ว้าว ถัดไปก็ไปดูในส่วนถัดไปกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือห้องเมื่อปิดไฟแล้วนะ เนี่ย ตรงนี้มันจะมืดแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ หลับแล้วแบบ ไม่มีแสงไฟแยงตาครับ ข้างล่างนี่อาจจะแบบเปิดเอาไว้ ให้แบบมันมีแสงไฟสลัวสลัวให้แบบตอนกลางคืนเผื่ออยากไปห้องน้ำอะไรแบบเนี้ย ให้ก้าวลงมาแล้วแบบ ไม่ตกบันไดก็โอเคแล้วครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นเก้าอี้แล้วก็ผ้าเช็ดตัว แล้วก็หมอนนะครับ อันนี้ ในตอนกลางคืนเมื่อเราปิดไฟแล้วก็ เปิดแต่ไฟสลัวๆข้างบนนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแนวยาวแบบนี้แล้ว ให้แสง ที่แบบสลัวสลัวลงมาบนหัวเราด้วยครับ ทำให้รู้สึกละมุนแล้วก็แบบ รู้สึกเย็นก็ อารมณ์แบบว่า อยากนอนอะแต่ว่า มีกำลังในการเล่นเกมต่อ มันเป็นความรู้สึกที่แบบได้พลังได้ออร่าครับผม ก็ตรงนี้ก็มีไฟ RGB ด้วยครับ เนี่ย นั่งเล่นเพลินๆท่ามกลางแสงไฟสลัวๆ มัน ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ <laughs> แต่เราก็ชอบนะ feel อะไรประมาณเนี้ย ต่อไปเราจะมาลองทำการ speed test เน็ต Wi-Fi ของที่นี่ดูครับว่าแรงแค่ไหนเป็นยังไงกันบ้างนะ อยากรู้ location ก็allow ไป allow ไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลัง speed test อยู่ โอ้โห เน็ตก็ แรงใช้ได้นะ ทั้งอัตราดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลด โอ้โห โอ้โห อัปโหลดพุ่งกระฉูดแบบนี้ live stream ได้สบายครับผม ดาวน์โหลด 132.85 อัปโหลด 214.91 โอ้โห ถึงว่า โหลดไฟล์ขนาดแบบ เป็นกิกโหลดปื๊ดเดียวเสร็จ จริงๆ เน็ตที่นี่ก็ จัดว่าแรงมาก ก็เหมาะสำหรับ สตรีมเมอร์ที่ต้องการมาพัก แล้วก็ live stream ในห้องส่วนตัว อะไรแบบนี้นะครับผม ก็ เหมาะกับการ live stream ครับ เน็ต แบบเนี้ยกำลังดีเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องน้ำนะครับผม นี่ ในส่วนห้องน้ำก็จะมีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว2อันแบบนี้นะฮะ อันบนกัน แบบดึงออกมา อาบน้ำได้ กับ ตรงนี้ก็จะเป็นแชมพูยาสระผม แล้วก็ครีมอาบน้ำ shower gel นะฮะ มา ตรงนี้ก็จะมีที่แบบ เอาไว้เป่ามือ อุ้ย แบบนี้ครับ และตรงนี้ก็เป็นไดร์เป่าผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ นี่ครับ ห้องอาบน้ำนะ นี่เป็นห้องอาบน้ำอีก2ห้อง รวมกันเป็น3ห้องนะ ส่วนทางด้านนี้ก็ จะเป็นในส่วนอ่างล้างมือหรืออ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจก แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น ครีมที่เอาไว้ล้างมือฮะ นี่มีสองข้าง ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ห้องส้วมนะครับ ที่เอาไว้นั่งขี้ เนี่ย ก็ ในส่วนของที่ฉีดตูดนะฮะ ที่ฉีดตูดที่นี่ก็คือ เรากดแล้วมันก็จะ ฉีดแบบนี้เองได้เลย แล้วก็ เวลาปิดก็กดปิดแบบนี้ ส่วนทางนี้ก็เป็น ห้องส้วมขี้ อีก2ห้องครับ ก็คือความรู้สึกหลังจากที่ได้เข้าพักก็คือ มันไม่แออัดมากครับผม แบบแต่ละคนถึงเวลาก็ตื่นมาแล้วก็อาบน้ำ โดยที่แบบไม่ต้องแย่งกันเนี่ย แบบห้องน้ำกระจายเพียงพอห้องส้วมเพียงพออ่างล้างมือเพียงพอ ทุกอย่างมันก็ smooth ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้ชาร์จ power bank นะครับผม ชื่อ Power on SG Mobile Charging Station นี่ครับ โดยรายละเอียดของมันก็คือเราต้อง ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Power on SG นี่ก่อนแล้วก็สมัคร Account จากนั้นก็สแกน QR code ครับ จากนั้นก็ มาที่ Power on SG Station นี้ ส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับว่าจะชำระด้วยอะไรสแกน QR code จ่าย แล้วก็ นำ power bank ออก แล้วก็นำ power bank กลับนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็คือ ช่องสำหรับ power bank ในการที่เราจะเอามาชาร์จได้นะครับ ถัดมาเราก็จะลองมาเล่นเกมของที่นี่ดูนะครับว่าคอมที่นี่เล่นเกมเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนนี้ก็เป็น gaming gear ของทางร้านเขานะฮะ มา เกมที่เราจะลองเล่นก็คือ Maple Story C นะครับผม มันก็เป็นเกม MMORPG นะเป็นเกมออนไลน์แนว 2D ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอะไรที่แบบน่ารักน่ารักนะครับผม ถัดมาก็เป็นทางด้านการเดินทางมายังโรงแรมนี้นะครับ เราสามารถเดินทางมาได้โดยการขึ้นรถไฟที่สนามบินชางงี มาทางสายสีส้มนะครับ เปลี่ยนรถที่สถานีทานาเมราแล้วก็ มาลงที่สถานี Bugis นี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็น รถไฟของเขา มาเปลี่ยน สถานี แล้วก็เดินทางต่อเป็นเส้นตรงนะครับ มาที่สถานีบูกิสนี้นะครับ เนี่ยนะครับมันจะมีจุดตัดสองสาย ส่วนถัดมานี้ก็จะเป็นในส่วนของตลาดใกล้เคียงที่เราสามารถมาเดินดูได้นะครับ ก็ จะมีขายของเพียบเลยครับ ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็พวกชาต่างๆ แล้วก็มีของอีกหลายอย่าง อย่างเช่นพวกเนื้อทอดอะไรพวกเนี้ย พวกหมูปิ้ง พวกซาลาเปา พวก อาหารสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วก็มีในส่วนพวกร้านของฝากต่างๆ ด้วยสำหรับใครที่มาสิงคโปร์แล้วก็อยากมาซื้อของฝากอย่างเมอร์ไลออน แล้วก็พวก ขนมต่างๆ พวกช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ยครับผม มาซื้อกันได้ นี่ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ สามารถเดินไปยังสถานีรถไฟฟ้าได้ ส่วนการค้นหาโรงแรมก็มาใน Google Map นะครับผมแล้วก็ค้นหาว่า Arena Esport Hotel at Bugis นะครับผมมันก็จะขึ้นรายละเอียดของโรงแรมแบบนี้เลยครับว่ามีอะไรยังไงบ้างตรวจสอบห้องว่างได้อะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่แล้วก็จะมี พวกการจองตามเว็บต่างๆ ก็มีรายละเอียดตามนี้นะครับ อันนี้ก็ ราคามันไม่แน่นอนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเว็บ แต่ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเวลาไปสิงคโปร์ ก็สามารถไปพักที่นี่กันได้นะครับผมสะดวกด้วยในการคมนาคมจากสนามบิน แล้วก็นั่งรถไฟฟ้ามานะครับ ก็ จบแล้วครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม